กดติดตามผมอาจารย์ฉัตรชัย พรธรรมแล้วท่านจะได้เคล็ดลับรวยขั้นเทพกันทุกท่านครับโดยผมครับไพ่สืบวิญญาณครับ ไหนๆมาแล้วครับนะฮะคนที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับมาดูกันสำหรับปี 2569 เราจะพลิกดวงชะตากันอย่างไรมาครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ครับคุณต้องลดความเครียดลงนะฮะสิ่งที่เศร้าไปนะฮะก็ขอให้ปรับ ให้โดยไวนะครับใครที่เศร้าอยู่หรือมีเรื่องที่สูญเสีย อะไรบางอย่างนะครับต้องรีบกลับมาเป็นตัวของตัวเองไวๆครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่เกิดในวันจันทร์ครับนะฮะ ถ้าคุณทำตามผมคุณจะกลับเรียกได้ว่าเป็นการพลิกดวงชะตาอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆปัญหาดั้งเดิมนะครับนะฮะก็เลยเรียกว่าขอให้ตัดตอนเพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่นะฮะโชคลาภใหม่ๆการงานใหม่ๆสู้ชีวิตครับนะครับสู้ชีวิตครับและคุณจะมีโชคลาภและร่ำรวยครับ รวยขั้นเทพแน่นอนครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ครับเก้าไปครับต่อครับคนที่เกิดในวันอังคารเป็นยังไงบ้างจะพลิกดวงชะตายังไงนะครับนะฮะเอาล่ะนะฮะ คู่ อย่าไปทะเลาะกันเลยนะอย่าทะเลาะนะฮะครอบครัวยิ่งแตกร้าวนะคุณไปลบลากับลูกค้าจบครับ นะฮะเพราะฉะนั้นผมเตือนสติกับคนที่เกิดในวันอังคารอยู่บ่อยๆว่า อารมณ์นะฮะคุณต้องเบาๆหน่อยโดยเฉพาะในเรื่องของ ไร่สวนที่นาคุณไปเลยคุณทำเลยพวกวัตถุดิบต่างๆซึ่งคุณก็ต้องเอามา ทำในรูปแบบใหม่นะฮะเช่นพวกกับข้าวนะฮะเช่นพวกเอาวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาผสมผสานและนำไปขายเงี้ยบริกุนะฮะคนที่เกิดวันพุธนะฮะพลิกดวงชะตายังไงครับที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงคุณรู้สึกว่ามีการแตกร้าวร้าวฉานอะไรบางอย่างที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยคุณต้องลุกขึ้นสู้แล้ว ด้วยตัวของตัวเองคุณอย่าไปหลงเชื่อใคร คุณอย่าไปหลงเชื่อใครคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้วแต่คุณไม่เคยแคร์เขาเลยคุณไปยกย่องคนอื่น อย่างนี้เป็นต้น นะครับคุณจะพึ่งพาใครเนี่ยเรียกได้ว่านะฮะ ไม่ค่อยจะได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณมีโอกาสนะฮะสำหรับในเรื่องของการต่างประเทศผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดูหน่อยนะฮะ วิบากกรรมต่างๆที่จะถาโถมเข้ามาคุณต้องลุกขึ้นสู้ คุณมีคนรักอยู่แล้วนะฮะคุณลืมนะครับเอ้ากลับมาครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสครับคุณใช้วิชาการของคุณดีแล้วงานเก่านะฮะที่เรียกคุณกลับนะฮะ ผมบอกเลยนะครับนะฮะอย่าพึ่งคุณต้องก้าวไปสู่ งานใหม่ๆบ้างใน 2569 คนที่เกิดในวันพฤหัสคุณต้องดัดแปลงสำหรับในเรื่องของพฤติ